ครับผมมาที่หน้า 31 นะครับ บทที่ 2 เรื่องเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะครับ ภาพอย่างแรกนะครับที่อยากให้ดูก็คือภาพ ในหน้าแรกนี่แหละฮะก็คือเราลองสังเกตดูนะครับว่า สิ่งมีชีวิตนะครับก็คือลิงเจ้าลิงนะครับแล้วก็ใบไม้เนี่ยฮะ ถ้าเรามองย่อยลงไปอีกนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นเนื้อเยื่อใช่ไหมครับ เป็นเนื้อเยื่อก็มีเนื้อเยื่อของสัตว์ตัวนี้นะครับก็เป็นเนื้อเยื่อของพืช แล้วเนื้อเยื่อเหล่านั้นนะครับ มันเกิดจากอะไรมีหน่วยย่อยมันมีหน่วยย่อยเป็นอะไร นะครับก็คือหน่วยย่อยเป็นเซลล์นั่นเอง นะครับเป็นเซลล์ซึ่งเซลล์ก็คือถือว่าเป็นสิ่งพื้นฐานใช่ไหมครับ ของสิ่งชีวิตอันนี้คือเราเรียนมาในวิชาชีววิทยาพื้นฐานไปแล้วนะครับก็คือเซลล์ คือองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต นะครับ แล้วเซลล์ก็เอามารวมกันก็กลายเป็นเนื้อเยื่อนะครับแล้วพอเนื้อเยื่อรวมกันก็กลายเป็นอวัยวะนะครับ แล้วก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับแต่ว่าในบทนี้นะครับเราจะมองย่อยลงไปนะครับมองย่อยลงไป ซูมลึกเข้าไปในมากกว่าในระดับเซลล์นะครับเพราะว่าเซลล์นะครับ จริงๆแล้วเซลล์ ก็ล้วนประกอบไปจากโมเลกุลของสารหลายชนิดมานะครับ มารวมกันนะครับ แต่โมเลกุลแต่ละโมเลกุลก็เกิดมาจากอะตอมนั่นเอง นะครับเพราะว่าถ้าเราเรียนในเคมีพื้นฐานนะครับในรายวิชาเคมีพื้นฐานอะตอมก็คือสิ่งที่เป็นอนุภาคพื้นฐานที่สุดของสสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเตียงเก้าอี้ดินสอก้อนหินต้นไม้อากาศนะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตประกอบ มีลักษณะเหมือนกันก็คือมีอะตอมเหมือนกันนั่นเอง นะครับมีอะตอมเหมือนกันนั่นเอง และอะตอมแต่ละอะตอมมาเชื่อมพันธะทางเคมีต่อกันเป็นโมเลกุลถูกต้องไหมฮะ แล้วก็แต่ละโมเลกุลเชื่อมพันธะต่อกัน ใหญ่มากนะครับเชื่อมโยงกันกลายเป็นระบบแต่ละระบบนะครับก็เป็นเซลล์นะครับเซลล์ เพราะนั้นแต่ว่า เซลล์เนี่ยคือมีเฉพาะในสิ่งมีชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าสิ่งมีชีวิตนั้นจะไม่เป็นลักษณะของเซลล์นะครับ อาจจะเห็นว่า วิชาชีววิทยานะครับจำเป็นต้องอาศัยองค์ความรู้จากวิชาเคมีด้วยนะครับเพราะว่า เซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมีองค์พื้นฐานมาจากโมเลกุลแล้วก็สสารแล้วก็คืออะตอมนั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาดูในร่างกายต่างๆของคนนะครับดูรูปภาพในหน้าที่32นะครับ ในร่างกายของคนเราเนี่ยฮะ มันก็ล้วนประกอบไปด้วยอะตอมใช่ไหมครับสมมติเราใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนลองซูมเข้าไปดูนะครับ ก็จะเกิดจาก อะตอมเนี่ยมาเรียงต่อกัน ในรูปแบบต่างๆนะครับอะตอมหลายชนิดมาเรียงต่อกันในรูปแบบต่างๆมากมาย จนสุดท้ายแล้วประกอบเป็นเซลล์ประกอบเป็นอวัยวะประกอบกลายเป็นมนุษย์คนหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเราดู เราเอาองค์ประกอบเหล่านั้นมาพิจารณาเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยละนะครับเราสามารถดูจากรูปภาพใน pie chart นะครับที่ภาพที่ 2-1 นะครับ จะเห็นว่าร่างกายของเรามีโมเลกุลของน้ำถึง 65% นะครับ ก็คือ ทั้งตัวเลยนะครับทั้งตัวมีน้ำอยู่ 65% นะครับอีก 18% เป็นสารประเภทโปรตีนนะครับโปรตีน กรดอะมิโนโปรตีนนะครับ อีก 10% เป็นไขมันหรือลิพิดนะครับ 5% เป็นพวกกลูโคสคาร์โบไฮเดรตชนิดต่างๆไกลโคเจนนะครับ อีก 2% เป็นสารอินทรีย์และอนินทรีย์ชนิดต่างๆนะครับโดยเป็นสารอินทรีย์ 1% แล้วก็อนินทรีย์อีก 1% นะครับพวกวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆนั่นแหละฮะที่อยู่ในร่างกาย นะครับ เขาบอกว่าในสิ่งมีชีวิตนะครับในสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันนะครับก็จะมีปริมาณนะครับของสารแต่ละชนิดแตกต่างกัน นะครับ สัตว์แล้วก็พืชนะครับก็จะมีปริมาณของสารต่างๆไม่เท่ากัน นะครับ พืชบางชนิดนะครับสัตว์บางชนิดนั้นมีปริมาณน้ำอยู่ในร่างกายถึง 90% นะครับแล้วก็เป็นเนื้อเยื่อนะครับก็เป็นเนื้อเยื่อ อย่างเช่นสมมติเราเปรียบเทียบระหว่างมนุษย์กับแมงกะพรุน นะครับมนุษย์กับแมงกะพรุน จะพบว่ามนุษย์นี้จริงๆแล้วมีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของน้ำที่น้อยกว่าของแมงกะพรุนเพราะว่าแมงกะพรุนจริงๆแล้ว 90% เนี่ยเป็นน้ำเลยนะครับเป็นน้ำเพราะฉะนั้นถ้าแมงกะพรุนขาดน้ำตัวมันก็จะเหลือแต่เพียงเนื้อเยื่อนะครับเหลือแต่เพียงเนื้อเยื่อ ใสๆนะครับ ทีนี้มาทำความรู้จัก สาร2ชนิดกันคำว่าสารอินทรีย์กับสารอนินทรีย์ นะครับ คำว่าอินทรีย์นะครับอินทรีย์จริงๆแปลว่าร่างกายหรือแปลว่าสิ่งมีชีวิตนะครับ อินทรีย์แปลว่าร่างกายหรือแปลว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสารอินทรีย์จึงเป็นสารที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตนะครับ นะครับอันนี้คือสารอินทรีย์นะครับแต่ว่าอนินทรีย์เนี่ยร่างกายจริงๆของมนุษย์แล้วก็ต้องการเช่นกันนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ สารอินทรีย์เท่านั้นที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญสารอนินทรีย์ก็เป็นส่วนที่สำคัญเช่นกันแต่สารอนินทรีย์นั้น ก็เป็นสารที่สามารถพบได้ตามสภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับไม่ใช่แค่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะครับแต่สารอินทรีย์นั้นเป็นสารที่สามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิตนะครับอย่างเช่นสารที่มี สารไฮโดรคาร์บอนนะครับ ก็คือสารที่มี ธาตุ C ก็คือคาร์บอนแล้วก็ธาตุไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบนั่นเอง อันนี้คือสารอินทรีย์นะครับ ส่วนสารอนินทรีย์นะครับก็เป็นสารเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตเช่นกันแต่ว่าสารเหล่านี้นะครับสารอนินทรีย์จะเป็นสารที่พบได้ในสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ พบได้ใน ทั้งในสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะครับ อย่างเช่นสารอนินทรีย์ที่เป็นอย่างเช่นน้ำนะครับ น้ำก็เป็นสารอนินทรีย์เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวนะครับในสภาพแวดล้อมก็มีเยอะมากนะครับ แล้วก็พวกกรดต่างๆนะครับพวกกรดกำมะถันนะครับพวก แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับอะไรพวกนี้นะครับที่ไม่ได้มีอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวนะครับพวกนี้ก็จะเป็นสารอนินทรีย์นะครับ